เองคิดว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมาฉีดวัคซีนให้กับเด็กนะครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยนโยบายของประเทศเนี่ยก็คือมาต้องฉีดผู้ใหญ่ก่อนผู้ใหญ่ตัวน,นี้เราตั้งเป้าว่าต้องฉีดให้ได้เกิน70%ของประชากรเนี่ยตอนนี้ล่าสุดเราได้เข็มหนึ่งไปเนี่ยก็ประมาณ3 7%แล้วเข็มสองก็ประมาณสัก17%แล้วผู้ใหญ่ก็ต้องเป็นพาว o r i t y ิตี้ก่อนเพราะว่าผู้ใหญ่เนี่ยเจ็บป่วยจะมีความรุนแรงมากกว่าแล้วก็มีอัตราตายมากกว่ามีคนบอกว่าเอ๊ะหนึ่งเด็กเนี่ยติดไม่ได้มาก2ติดรากาไม่รุนแรงเหมือนผู้ใหญ่ แต่จําเป็นต้องฉีดเพราะอะไรเพราะว่าเด็กสามารถที่จะรับเชื้อได้และที่สำคัญคือเด็กไปโรงเรียนเนี่ยเราไม่มีทางจะควบคุมผมบอกนี่เลยนะไม่มีทางหรอกจะไปควบคุมให้เด็กว่าอยู่กันห่างๆนะสองเมตรเป็นไปไม่ได้ต้องยอมรับความจริงแต่โรงเรียนก็ต้องเปิดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะทำังไงที่ให้มันมีความสมดุลก็คือต้องฉีดวัคซีน วัคซีนอย่างที่เราทราบว่ามีประโยชน์แน่นอนในการที่จะป้องกันไม่ให้เชื้อมันเข้ามาตัวเราแต่ตอนนี้ข้อมู่มันทักกันเรื่อยๆว่าการป้องกันเนี่ยมันได้น้อยไม่ว่าจะเป็นวัคซีนที่บอกว่าดีที่สุดคือไฟเซอร์นะฮะหรือแอสตราเซเนกาลิซิโนแวรตอนนี้เท่าที่ดูตัวเลขล่าสุดเนี่ยมันจะป้องกันได้ประมาณตัวเลขคร่าวครประมาณ50-60%บเอนเท่านั้นเองนะไฟเซอร์เนี่ยตั้งไว้ตอนแรก95%้เรเลยพวกเราคงเห็นตัวเลขตอนนี้มันรอปมาเรื่อยๆนะเพราะอะไรเพราะว่ามันเจอสายพันม่่สู้้ไไดะ อันที่สพอฉีดไปนานๆขึ้น2-3สเดือนภูมิตกมันก็จะมีการระบาดได้ง่ายขึ้นอันที่2ก็คือว่าป้องกันการแพร่เชือ้อถ้าเราติดเชือ้อเรามีโอกาสจะเอาเชื้อไปแพร่คนอื่นมากน้อยแค่ไหนวัคซีนป้องกันการแพร่เชื้อด้วยครับแต่ก็ไม่ได้ดีครับข้อมีตัวเลขล่าสุดเนี่ยจาก2ประเทศนะฮะที่อังกฤษ กับที่เนเธอร์แลนด์ที่ทำออกมาล่าสุดโดยใช้วัคซีนไฟเซอร์นี่นะครับของอังกฤษเนี่ยคนเป็นแสนนะฮะแต่เขาติดตามเฉพาะในครอบครัวนะไฟเซอร์เนี่ยป้องกันได้54แต่ตัวเลขในเนเธอร์แลนด์ป้องกันได้71ผมก็จะสรุปอ่านะครับว่าวัคซีนช่วยป้องกันไม่ให้เราติดเชื้อ2เมื่อเราติดเชื้อแล้วป้องกันไม่ให้เราไปแพร่คนอื่นได้อย่างน้อยในคนใกล้ชิดกันนี่คือเป็นประโยชน์แม้ตัวเลขจะไม่เยอะแต่ประโยชน์ที่สําคัญของวัคซีนในปัจจุบันเนี่ย ก็คือการลดการเจ็บป่วยรุนแรงไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลไม่ต้องเข้า ICU ไม่ตายนี่คือสําคัญมากเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเจ็บป่วยรุนแรงเนี่ยมันต้องเข้าโรงพยาบาลเดือนสองเดือนที่แล้วเรามีปัญหามากว่าเตียงก็ไม่พอแล้วคนไข้ก็ตายเยอะมากเลยอย่างตอนนี้เราดีขึ้นเนี่ยเตียงแดงยังเต็มนะโอเคแต่เตียงเหลืองเตียงเขียวเราโล่งขึ้นนี่คือประโยชน์ของวัคซีนครับว่าทําไมเด็กนักเรียนหรือทุกคนเนี่ยจะต้องได้รับวัคซีนอย่างน้อยถ้าติดและป้องกันไม่ให้เจ็บป่วยรุนแรงเนี่ย คุ้มค่าแล้วครับตอนนี้มีวัคซีนตัวเดียวเท่านั้นนะครับคือไฟเซอร์เนี่ยที่ได้รับการรับรองให้ฉีดต่ำกว่าอายุ18ได้คือ12-17ได้ตัวอื่นยังไม่มีนะฮะเพราะนั้นหนึ่งเราก็ต้องเลือกวัคซีนที่คิดว่าปลอดภัยที่สุดก่อนแต่วัคซีนทุกตัวมีฤิ์ข้างเคียงครับตอนนี้ถ้าเราติดตามข้อมูลเนี่ยประเทศที่ฉีดวัคซีนไฟเซอร์เป็นตัวหลักเลยเนี่ยอย่างอเมริกา อิสราเอลหรือสิงคโปร์เนี่ยข้อมูลของ CDC อเมริกาเนี่ยรายงานมาล่าสุดเนี่ยนะครับพบว่าในเด็ก12-17นะเกิดอย่างนี้นะครับว่าถ้าเป็นเด็กผู้หญิงเกิด9คนใน1ล้านคนที่ฉีดไฟเซอร์แต่ถ้าเป็นเด็กผู้ชายพบว่าเกิด66คนใน1ล้านคนที่ฉีดไฟเซอร์ครับซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อที่เราจะต้องระวังถ้าไล่ไป18ขึ้นมาเรื่อยมันลดลงครับในคนสูงอายุเนี่ยไม่มีรายงานเลยสมมติว่าถ้าเราไม่ฉีดรับไปติดเชื้อถามว่าคนทั่วไปจะมีโอกาสติดเชื้อเท่าไหร่ถ้าดูภาพรวมทั้งโลกนะ 2%ของประชากรทั้งโลกของเมืองไทยก็ประมาณ1.8%ก็ประมาณ2%เท่ากันก็คือ50คนคุณมีโอกาสติดเชื้อโควิด1คนนะนี่ไม่เกี่ยวกับวัคซีนเลยนะถ้าติดเชื้อปุ๊บเนี่ยเรารู้ว่า3-5%รุนแรงต้องเข้าไปชีล้วตายได้เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่ฉีดนี่นะและติดเชื้อเนี่ยถ้าคุณแจ็คพอตไปอยู่ในกลุ่มประมาณเนี่ย5-10%เนี่ยซึ่งรุนแรงแล้วก็ต้องเข้าไปชีวิตนี้อาจจะตายได้ด้วยเนี่ย ฉีดวัคซีนเนี่ยป้องกันได้90%้0ถึงร้อมันคุ้มค่ากันแน่นอนความเสี่ยงที่จะไปติดเชื้อกับความเสี่ยงที่จะเกิดลิ้ข้างเกรงจากวัคซีนไฟเซอร์มันต่างกันมหาศาลจึงแนะนําให้ฉีดครับอันนี้มันก็จะไปต่อกันนะครับว่าเด็กก็จะมีกลุ่มเสี่ยงก็คือเด็กที่มีโรคร่วมเขาจะมีโอกาสติดเชื้อได้มากกว่าและจะเป็นรุนแรงได้มากกว่าถ้าเขาติดเชื้อในหลายๆประเทศเนี่ยเขาก็จะเริ่มด้วยว่าเป็นเฟสซิ่งไป ก็คือฉีดในเด็กที่มีโรคร่วมก่อนโรคร่วมมีอะไรบ้างหนึ่งโรคอ้วนโรคเกี่ยวกับโรคป,ปอดเรื้อรังนะครับโรคหลอดเลือดนะฮะโรคเบาหวานโรคเป็นมะเร็งหรือเป็นโรคทางพากกันธุกรรมทั้งหลายเป็นดาวซินโดมอะไรพวกนี้ก็จะฉีดในกลุ่มนี้ก่อนแล้วก็ทยอยเด็กทั่วไปอันั้นผมเองตรงนี้ก็อยากจะเรียนท่านผู้ปกครองนะว่าท่านขอให้พิจารณาให้ดีเรายอมรับนะครับว่าวัคซีนไฟเซอร์ตอนนี้เป็นวัคซีนที่ดีที่สุดในเด็กแต่ก็ยอมรับด้วยว่า เป็นวัคซินที่มีฤทธิ์ข้างยางที่รุนแรงคือกล้ามเนื้อหัวใจอ,อักเสบแต่ถ้าเทียบกันแล้วการติดเชื้อหรือโอกาสที่ติดเชื้อกับประโยชน์หรือว่าโทษที่เกิดจากฤทธิ์ข้างเคียงของการฉีดไฟเซอร์เนี่ยมันต่างกันมหาศาลตอนนี้เราพยายามทําควัมงว่าใจไม่ใช่กับผู้ปกครองอย่างเดียวนะครับที่สำคัญคือบุคลากรทาง,งการแพทย์ครับแพทย์พยาบาลถ้ามันเกิดเนี่ยมันจะเกิดส่วนใหญ่เกิดใน7วันมันไม่ได้เกิดทันที ส่วนใหญ่แต่จะเกิดได้ยาวถึง30วันถ้าเกิดเนี่ยอาการแรกเริ่ม2อาการเลยที่ต้องระวังที่สุดก็คือ1มีการเจ็บหนอก2คือหัวใจเต้นเร็วอันนี้ท่านต้องรีบมาแจ้งเลยนะฮะแพทย์เขาต้องระวังอยู่แล้วนะครับว่าถ้ามันเกิดอาการขึ้นมาทันทีเนี่ยนะครับเขาจะไปทําการสืบค้นตรวจขึ้นหัวใจ,จเจาะเลือดดูต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะหายได้เองภายใน3-5วันครับถ้ามีอาการมากเรามียารักษาครับ และส่วนใหญ่ผมดูข้อมูลจากต่างประเทศเนี่ยที่เขาฉีกันไปเยอะๆและเป็นกันเยอะเนี่ยนึกว่าเกือบทั้งหมดเลยนะรักษาหายหมดครับงั้นตรงนี้คือพ่อแม่ของก็ต้องช่วยเราด้วยนะต้องถามเด็กที่เด็กอาจจะไม่ตอบหรือเด็กอาจจะไม่ได้ไม่ไม่ได้สังเกตตัวเองวันนั้นปุ๊บเนี่ยแจ้งมาแล้วเราจะรีบมาให้มาโรงพยาบาลแล้วจะร,รีบดูแลรักษาหายเกือบร้อซครับมีรายงานที่ตายนิดน้อยมากเลยงั้นตรงนี้ก็อยากให้ทําความเข้าใจว่าประโยชน์มันมากกว่าจริงๆอีกอันหนึ่งที่ต้องระวังคือหลังฉีดเนี่ย เขาแนะนําว่าห้ามไปออกกาลังกายเนื่องจากถ้าไปออกกาลังกายปุ๊บเนี่ยจะทำให้หัวใจมันต้องเต้นเร็วขึ้นมันต้องสูบฉีดเลือดมากขึ้นสมมุติว่าถ้าเขาเกิดมีที่ข้างเคียงขึ้นมาเนี่ยเ,เกิดมีกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบมันจะก,กระตุ้นทําให้เกิดมีความรุนแรงได้เพราะฉะนั้นในช่วง3าวันแรกเนี่ยเราก็แนะนําว่าห้ามเด็กออกกาลังกาย <S <S ยังก็ย้ําอีกทีนะครับประโยชน์ของการฉีดวัคซีนในเด็กเนี่ยมันมีประโยชน์มากจริงๆและมันไม่ใช่ประโยชน์กับตัวเด็กเองกับครอบครัวกับครูกับชุมชนและกับประเทศโดยองค์รวมด้วย